ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมครับก็จะมาสอนทำ checkpoint แบบไม่ต้องตายครับผม โดยถ้าเกิดเราลงน้ำหรือเหยียบสิ่งที่เรากำหนดไว้ผมเราก็ จะ เกือบอะไรล่ะ จะกลับมายันตรงนี้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดเราครับผมมากด save ตรง checkpoint นะครับผมปุ๊บ แล้วถ้าเกิดเราลงน้ำไป เราครับผมจะมาโผล่ตรงที่เราจุด save ไว้นะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับ แค่ผมก่อนที่จะไปรับชมกันนะผมฝากทุกคนครับผม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเค ไปกันเลยครับ อย่างแรกครับผมให้เราเข้ามาที่ช่องแชทผมแล้วก็พิมพ์ผม /give @p แล้วก็ตามด้วย command นะผมขีด บล็อกประมาณนี้เลยครับผมเราก็จะได้ command block มาจากนั้นครับผมให้เราทำมินิเกมกระโดดขึ้นมาก่อนครับผมหรือจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้มันแบบ เป็นมินิเกมกระโดดเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผมประมาณนั้นเลยเนาะเราก็ทำไปเลยครับผมจังหวะนี้เราทำสั้นๆพอเนาะอันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆนี่ครับผมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ จากนั้นก็หาจุดวาง command เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราครับผมก็อย่าลืมที่จะทำจุด checkpoint ให้ด้วยนะครับผมประมาณนั้นเลยเนาะ เราก็จะทำจุด checkpoint ตรงนี้ ทำยังไงก็ได้ครับผมขอแค่ NPC มันยืนได้ก็พอนะจากนั้นก็เข้ามาที่แชทอีกรอบผมแล้วก็พิมพ์ผม /give @p แล้วก็ตามด้วย spawn egg 151ครับผมประมาณนี้เลยเนาะปุ๊บเราก็จะได้มาเนาะนี่ จากนั้นก็ให้เราครับผม วางไปก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่ช่องแชทครับผมแล้วก็พิมพ์ผม /scoreboard objective at checkpoint นะครับผมแล้วก็dummy ครับผมใช้เป็น CP แล้วกัน จากนั้นผมให้เราเข้ามาที่หุ่น NPC ครับผม จากนั้นก็ ให้เรามาปรับที่ตรงนี้ผมนี่ advanced setting add command ปรับเป็น button mode แล้วก็ เขียนไปเลย level 2เพราะตรงนั้นตรงแรกคือ level 1เนาะ เผื่อลบอีกแหละ โอเค save 2พิมพ์ยังไงก็ได้ครับผมอันนี้เราก็ใช้เป็น scoreboard player set at p cp 1นะครับผมต้องใช้เป็น1ครับผม ถ้าเกิดเป็น2ก็ต้องเป็น1นะครับ ถ้า1ก็ต้องเป็น0เนาะโอเค จากนั้นเราครับผมก็หาจุดซ่อน command ที่นึงเนาะเราก็จะวางสักตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ใช้เป็น execute at a แล้วก็ขีด3ขีด detect ขีด3ขีดเฉยๆ แล้วก็ water 0จากนั้น เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ water ไม่ใช่ water เราก็ใช้เป็นลบ0.2แล้วกัน แล้วก็ขีด แล้วก็จะใช้เป็น grass ครับผม grass grass 0แล้วจากนั้นก็ตามด้วย tp at p ครับผม แล้วก็ตามด้วย score เท่ากับ cp เท่ากับ0นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็หาจุดในการ วาง checkpoint จุดแรกครับผมอันนี้เราทำจุดแรกอยู่นะอย่าเพิ่งสับสน โอเคเราก็วางไปผมก็จะได้ประมาณนี้เนาะจากนั้นเราก็ ใส่พิกัดครับผมแต่ตอนนี้ผมลืมเปิดพิกัดให้เราเข้ามาที่ ตรงนี่จุด stop game ครับผมแล้วก็ต่อมาที่ setting ครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับผมนี่มันจะมีคำว่า show coordinate ครับผม เปิดไปแล้วครับผมนี่ตอนนี้พิกัดเราก็จะมาเนาะนี่แบบประมาณนี้เลยผม จากนั้นก็ใส่พิกัดจุด checkpoint แรกครับผมของเราก็จะเป็น 49424 เนาะ ปรับเป็น repeater always active delay สัก5ครับผมให้เราต่อมาเลยนะครับผมหรือ ต่อมาเลยแล้วกันปรับเป็น chain always active แล้วก็ใช้เป็น scoreboard player at a cp 0แบบนี้ผมปุ๊บ เราก็จะวาร์ปมาตรงนี้เลยครับผมถ้าเกิดเราแตะยากเนาะนี่ประมาณนี้นะผมเรามาทำจุดที่2กันเลย ก็เป็น chain always active จากนั้นให้เรา พิมพ์เหมือนกันเลยเนาะก็ใช้เป็น execute at a ขีด3ขีด detect ครับผมอันนี้สำหรับเป็นบล็อกนะครับผมถ้าเกิดเป็นน้ำก็ไม่ต้องใช้ลบก็ได้นะ ลบ 0.2 ขีดแล้วก็ใช้เป็น glass 0จากนั้นก็ จะใช้เป็น tp at p ก็ตามด้วย score เท่ากับ checkpoint เท่ากับ1นะครับประมาณนั้นเลย แล้วก็ตามด้วยพิกัดจุด checkpoint ที่เราจะกำหนดไว้นะครับผมซึ่งผมกำหนดไว้เป็นตรงนี้เนาะก็จะเป็น โอเคประมาณนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกระโดดให้มันผ่านแล้วก็จะ ไปยืนอยู่ตรงจุด checkpoint กันเลยดีกว่าครับเฮ้ยตอนนี้ร่วง ไม่ได้อยากอะไรนี่ แหม นี่ครับผมเรากด save ไปเลยลองลงดูปุ๊บนี่ครับผมเราก็จะมาโผล่นี้ครับผมส่วนวิธีการแก้ครับผมมาที่แชทผมแล้วก็พิมพ์ผม slash give at p แล้วก็ตามด้วย structure void ครับผมประมาณนี้เลยเนาะ โอเคจากนั้นเราก็จะวางกันนิดนึงนะครับผม วางกันแค่ไม่ให้แบบมันแบบกดได้ครับผมไม่อยู่ประมาณนี้โอเคลองเช็คดูปุ๊บเห็นไหมจะไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วนอกจากเราจะเดินเข้าไป ปุ๊บเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่กด save ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ